잘했어요 L L B 멋지게 L B 두근두근 두근 두근 그대 L B You're my L B 그대 매력에 난 미쳐 oh 난 미쳐.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนัตตี้ค่ะ วันนี้เรานะคะมาในช่วงเดือนเมษายนนั่นก็คือเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดมากวันนี้ฉันว่าร้อนมาก เราก็เลยแต่งหน้าเบาๆ นี่เบาแล้ว โดยการฟาดสีปากที่แรงที่สุดไปง่ายๆนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราก็จะมากลับมาทำในสิ่งที่รูปแบบเดิมแล้วกัน เอาง่ายๆ ก็คือหลังจากที่คลิปที่แล้วเราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ซื้อทำไมเสียดายตังค์นั่นก็คือการพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่นัตตี้ซื้อมาด้วยตัวเองนะคะแล้วรู้สึกว่ามันเสียดายตังค์ก็คือซื้อมาแล้วไม่คุ้มนั่นเอง ก็ไม่ปลื้มกันไปเลยก็กลับมาช่วงชีวิตเดิมด้วยกัน เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราปลื้มมากดีกว่านั่นก็คือ My Favorite ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันสิบสาม นั่นเอง สัญญาเคยบอกไปแล้วว่าน้องนัตตี้จะพยายามทำ My Favorite ทุกสามเดือนให้ละกันนะคะ ก็อันนี้เป็นไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอาโอเคนะคะ เรามาดูกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่า ชิ้นแรกเลย หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วเพราะนัตตี้เคยพูดถึงในเปิดถุงของ Eveandboy ไปแล้วนั่นก็คือสิ่งนี้เลยค่ะ Catrice Ultimate Moisture Fresh Skin Makeup นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นต้องบอกเลยว่าอันนี้ณตอนนี้นะคะ เป็นรองพื้นที่นัตตี้ใช้ทุกวันทุกวันจริงๆ ไม่เคยมีมีไม่มีวันไหนไม่ใช้ แล้วก็ในคลิปที่ช่วงที่ผ่านมาก็คือใช้ตัวนี้มาตลอดนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นรองพื้น everyday look ของนัตตี้เลยตอนนี้นะคะ สีที่นัตตี้ใช้นะคะ นั่นก็คือเบอร์สามสิบสี Honey นั่นเองค่ะ อืมถามว่ามันดียังไง อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรองพื้นที่ในราคาที่ถูกแต่คุณภาพดีเกินราคา ในความรู้สึกของนัตตี้นะคะ เนื้อรองพื้นเขาจะค่อนข้างฉ่ำนิดนึงค่ะ แต่แต่ฉ่ำในที่นี้คือไม่ได้ฉ่ำสไตล์แบบของญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะคะ ก็คือถ้าเป็นของโซนญี่ปุ่นเขาจะฉ่ำแต่เพราะว่าเขาจะมีเนื้อ shimmer อยู่ข้างในรองพื้นถูกต้องไหมแต่นี้มันจะฉ่ำด้วยความที่มันเป็น moisture ของมันนั่นเองนะคะ อันนี้เขาโฆษณาว่าเป็น hydrating long wear แล้วก็ oil free เออนะคะ ก็เนื้อสัมผัสค่อนข้างบางเบามาก อืมคือเกลี่ยก็จะแบบกลืนกลืนง่ายพอสมควร อันนี้นะคะ ได้รับระดับการปกปิดอยู่ที่ประมาณอืม light to medium อะค่ะ ก็คือบางเบาไปจนถึงปานกลางนั่นเอง ก็คือเนื่องจากว่าทำไมถึงถึงนัตตี้ชอบเพราะว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้หนังนะคือเราหนังหน้าดีกว่าแต่ก่อนมากขึ้นเยอะมากแล้วแล้วก็เลยไม่แบบว่าไม่ค่อยมีปัญหากับรองพื้นที่ระดับ light to medium ก็คือสามารถใช้ได้ก็คือปกปิดได้ในระดับที่โอเค และอันเนี้ยต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าสำหรับคนที่ผิวมันขอให้ข้ามไปเลย เพราะว่ามันมัน moisture อะคือมันจะก็ก็จะชุ่มชื้น ถ้าคนคุณถ้าคุณผิวมันแล้วคุณมาเจอ moisture คุณจะรู้สึกว่าแบบมันเยิ้มไป ถ้าใครผิวผสมอย่างนัตตี้ก็สามารถใช้ได้ผิวผสมผิวธรรมดาผิวหรือผิวแห้งก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ก็ราคาถูกดีติดทนใช้ได้ แต่คือไม่ได้ติดทนทั้งวันนะ แต่คือถามว่าราคาสองร้อยกว่าบาทกับแค่นี้นัตตี้โอเคแล้ว แต่ มันมีข้อเสียเลยที่ที่จะเจอเลยนะคะ นั่นก็คือสีของรองพื้นมีค่อนข้างน้อย มีทั้งหมดแค่สี่สีเองนะคะนัตตี้ใช้เบอร์สามสิบ แต่ตอนแรกก็กลัวก็คิดว่ามันจะไม่พอดีแต่ไปๆมากลับพอดีก็เลยแบบก็เลยปลื้มแบบเฮ้ยมันพอดีจะแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะพอดีอ่ะเออก็ก็เลยโอเคนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่จะเจอเลยนั่นก็คือเป็นรองพื้นตกร่องตกร่องในที่นี้คือตกไปในร่องรูขุมขนนะคะเออบ้างช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยช่วงแบบถ้าเรารูขุมขนใหญ่มากก็อาจจะเห็นเป็นแบบ เห็นเป็นมันอยู่เข้าไปอยู่ในร่องรูขุมขนบ้างนะคะ วิธีแก้เลยนั่นก็คือใช้ primer นั่นเองก่อนที่จะใช้ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือสิ่งนี้เลยค่ะ Maybelline Color Tattoo นั่นเองอืมสีที่นัตตี้มีอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือสี Bold Gold เลยเคยพูดถึงไปแล้วในเปิดถุง EVEANDBOY เหมือนกันนะคะ ก็เป็นสีออกทองที่มีติ่งของน้ำตาลอยู่ อืม ซึ่งสวยมากชอบ ชอบมากสีแบบ สีแบบมันสามารถแบบทาได้ทุกวันจริงๆนะ คือคือนัตตี้ทาสีพวกโทนน้ำตาลทองมันรอดไงก็เลยก็เลยแบบ ก็เลยชอบสีนี้เป็นพิเศษแล้วมันก็ใช้งานง่าย คือต้องเรียกได้ว่าเป็นแบบก็ everyday อีกอะ everyday ได้อีกคือ แค่ทาอันเนี้ยเกลี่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 ยแล้วก็หาสีน้ำตาลเข้มหรือสีน้ำตาลธรรมชาติมาขัดเบ้าอีกทีก็จบแล้ววิ่งออกจากบ้านได้เลย แต่ขนตากรีดอายไลเนอร์ดัดขนตาปัดมาสคาร่าจบแค่นั้นเลย พอเลยแต่งตาในชีวิตประจำวันนะคะ คือแค่นี้จริง ๆ คือแบบมันง่ายมากอะคือแบบ แล้วแบบอารมณ์มันแบบมันติดทนนะ ในในความรู้สึกของนัตตี้ติดทนค่อนข้างดีเลย คือ ไม่มีเกิดอาการเป็นแบบรอยพับตรงเปลือกตาเลยนะคะ ก็คือแบบ ง่ายมากแล้วก็เนื้อครีมก็แบบว่าเกลี่ยง่าย มีให้เลือกหลายสีนะคะ ลองไปดู คุณอาจจะชอบอีกหลายสีคือนัตตี้อาจจะไปตำเพิ่มอีกแหละ แต่ตอนนี้ขอใช้ทุกทุกอย่างที่มีก่อนนะจ๊ะ คืออันนี้มันแบบมันสามารถใช้ได้ทุกวันแล้วก็เลยเลือกสีนี้มีแต่สีอื่นมีหลายสีนะคะ มีฟ้าออกน้ำตาลแดงออกเทาอะไรเยอะแยะมาก คือไปลองเล่นดูก่อน แล้วคุณจะหลงรักจริงๆเหมือนที่นัตตี้หลงรักนะจ๊ะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือลิปสติกนั่นเองค่ะ อันนี้ของ Revlon นั่นเอง แบรนด์โปรดเลยนั่นก็คือ Revlon Super Lustrous Lipstick นั่นเองค่ะ สีนี้ สีนี้นะคะ เบอร์ สองสี่ศูนย์ Sandalwood Beige นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสีที่นัตตี้ทาในคลิปวิดีโอของคลิปวิดีโออะไรวะ My Favorite ของปี สองพันสิบ สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาแล้วมีแต่คนถามเยอะมากว่าพี่นัตตี้คะลิปสติกสีอะไร แล้วก็เลยบอกว่าสีนี้นะคะ ก็คือเป็นสีนี้นั่นเอง Sandalwood Beige คือ สีมันจะแบบมันจะใกล้คล้ายๆกับสีที่นัตตี้มีอยู่เลยค่ะ สีมันจะออกเป็นประมาณส้ม ส้มที่ไปทางน้ำตาลนั่นเองก็คือเป็นนูดส้มน้ำตาลนั่นเองนะคะ สีที่คล้ายกันเลยที่เคยแนะนำไปแล้วแล้วนัตตี้ก็ชอบแต่มันคล้ายกันมาก นั่นก็คือ สามห้าเก้า Naturally Nude เป็นลิปสติกของ Revlon รุ่นเดียวกันนะคะคือสีมันจะคล้ายกันมาก อ่ะเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมเอ่ย อืม อันนี้คือ อันนี้นะคะคือ Naturally Nude แล้วก็อันข้างล่าง อันข้างล่างเลยนั่นก็คือเป็น Sandalwood Beige นั่นเองอืมคือสีมันคล้ายกันมาก ถ้าลองทาจากปากอาจจะบอกเฮ้ยบ้ามันก็เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วบอกว่ามันมันมันต่างกันนะนัตตี้ที่ที่นัตตี้ดูมาคือ Sandalwood Beige เนี่ยจะออกไปทางส้มน้ำตาล อืม แต่ Naturally Nude เนี่ยนะก็ออกเป็นส้มน้ำตาลส้มเหมือนกัน ส้มมีความน้ำตาลแต่ออกไปทางส้มมากกว่า คืออันนี้จะออกไปทาง อันนี้จะออกไปทางแบบว่าน้ำตาลมากกว่า อันนี้จะออกเป็นทางส้มมากกว่านะคะ ก็บอกแล้วนะว่ามันต่างกัน คุณภาพไม่ต้องพูดถึงแล้วว่า คือราคาถูกคุณภาพดี แล้วก็ลดราคาบ่อยๆซึ่ง แนะนำเป็นอีกสีหนึ่งเลยที่แนะนำนะคะ อันต่อไปนะคะยังอยู่ในส่วนของปากเหมือนเดิมเลยนั่นก็คือเป็น Smith's Strawberry Lip Balm นั่นเองก็เหมือนเดิมค่ะ เคยพูดไปแล้วใน เปิดถุงของ Eve and Boy นั่นเอง ก็คือเป็น หน้าตาอย่างนี้ก็คือเป็นยี่ห้อสมิธนะคะที่ที่ดังๆมากเลยของของยี่ห้อนี้นะก็คือเป็น Rosebud แต่เนื่องจากว่า Rosebud นัตตี้ไม่ค่อยชอบไม่ชอบกลิ่นคือรู้สึกแบบไม่หอมว่ะ เออคือแบบว่าก็เลยแบบสตรอเบอรี่นี่แหละมันหอมเพราะว่ากลิ่นมันแบบสตรอเบอรี่อ่ะคือสตรอเบอรี่มากพี่พี่ไปทาเอาไปทาพี่พี่บอกเฮ้ยกลิ่นมันติดแบบกลิ่นมันติดรันจวนมากคือมันสตรอเบอรี่เวอร์มากคือ หอมหอมมากหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะก็คือ อย่างเงี้ย คือพยายามจะเอาไม่เอานิ้วไปวนนะแต่ก็แต่ก็ลืมทุกทีเลยว่าชอบเอานิ้วไปวนนะคือมันสกปรกไงคือการที่เอานิ้วไปวนในตลับเงี้ยมันจะทำให้มันเสื่อมเร็วนั่นเองก็ถ้าพยายามใช้แปรงได้ก็แนะนำไม่ใช้แปรงนะคะจริงๆเขามีแบบเป็นหลอดด้วยแต่ยังไม่เคยลองเออ คือถามว่ามันดียังไงตอนแรกนัดก็นัดรู้สึกว่ามีคนพูดให้ฟังว่ามันจะคล้ายมันจะคล้ายวาสลีนนะก็บอกเอ้ยมันจริงเหรอก็ขอลองหน่อยละกันก็เลยไปตำมานะคะที่ร้านอีฟมอยเองราคาเท่าไหร่เอ่ยสามร้อยห้าสิบบาทนะคะก็ความรู้สึกที่ได้เลยคือแบบ มันไม่เหมือนนะไม่เหมือนไม่เหมือนวาสลีนเลยนะคือมันเคลือบปากได้ดีมากดีจนแบบว่าปากแห้งๆลอกๆคือถ้าปากแห้งๆลอกๆโบกไปเลยจ้ะ แป๊บนึงเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็แบบชุ่มชื้นแบบแล้วมันเคลือบปากดีมากนะใช้ทาก่อนที่แบบจะทาลิปสติกนะแล้วแบบลิปสติกก่อนที่จะทาลิปสติกเนื้อ matte นะคือไม่มีปัญหาเลยเนื้อจะแบบปากจะไม่แห้งจะแบบตัวเนี้ยจะแบบเคลือบปากได้ค่อนข้างดีมากดีถึงดีมากอันนี้แบบนัตตี้แบบให้เลย win มากๆแบบเฮ้ยแบบมันเคลือบปากได้แบบค่อนข้างแบบไม่ใช่ค่อนข้างดีแบบดีมากเลยแบบคือเหมาะมากอะกับการที่เราจะทาลิปบาล์มก่อนที่จะทาลิปสติกเพราะมันจะเคลือบอยู่บนริมฝีปากของเราได้นานมากแล้วก็ดีมากนะคะก็อย่างที่บอกนะคะราคาจะแพงหน่อยแต่บอกว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนเพราะกระปุกหนึ่งก็ใช้ได้นานแล้วก็กลิ่นก็หอมด้วยลองไปเลือกกลิ่นนะคะเขาจะมีกลิ่นประมาณหกกลิ่นก็ลองไปดูแล้วกันว่าคุณชอบกลิ่นแบบไหนจากเท่าที่นัดลองเนื้อสัมผัสมาก็ไม่ค่อยต่างกันนะคะแล้วก็มีเป็นแบบหลอดด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบหลอดมันจะต่างกันจะต่างหรือเป็นยังไงเพราะว่าบางยี่ห้อแบบตลับกับแบบหลอดคุณ ความเนื้อสัมผัสหรือคุณสมบัติที่ได้มันก็ไม่เหมือนกันนะก็ก็ก็ลองไปเล่นดูแล้วกันค่ะ อันนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ อันต่อไปนะคะก็มาในส่วนของยาทาเล็บกันบ้างดีกว่าเนาะ ยาทาเล็บต้องบอกเลยว่าหลายคนอาจจะเดาถูกนั่นก็คือเป็นยี่ห้อของ โอ พี ไอ นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าช่วงประมาณช่วงประมาณไหนนะต้นปีปะต้นปีหรือว่าช่วงช่วงช่วงประมาณปลายปีของเมืองนอกที่ผ่านมาค่ะ โอ พี ไอ เขาออกยาทาเล็บมาในคอลเลกชันของ Mariah Carey ทำร่วมกับ โอ พี ไอ นั่นเองก็นัตตี้มีทั้งหมดสามสีนะคะอืม อุ้ย เดี๋ยวให้ดูอย่างที่เห็น ก็มีทั้งหมดสามสีเลย คือจริงๆมันมีอีกอีกมากกว่านี้แต่นัตตี้เลือกมาทั้งหมดก็คือสามสีนะคะ แต่สีที่ชอบที่สุดแล้วเป็น my favorite ในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือสีนี้เลยค่ะ ชื่อสีนะคะ A Butterfly Moment นั่นเอง เป็นสีออกโทนนูดอีกแล้ว เออ คือมันเป็นสีกันตาย เป็นสีที่นัตตี้ทาอยู่ตอนนี้เลยนะคะ เหมือนเคยทาให้ เหมือนเคยทาในคลิปแต่งหน้าไปอ่อยผู้ชายวันวาเลนไทน์ เออ ทาทาเนี่ยเพราะ คือถามว่าทำไมถึงชอบบอกสีนะคะ สี อันนี้เป็นสีแบบ เป็น ชมพูแชมเปญ แล้วมี shimmer สีทองเล็กๆละเอียดมาก ซึ่งตอนแรกที่นัดดูสวอตสีของ nail blogger ของเมืองนอก ตอนแรกก็แอบแปลกใจบอกว่า เฮ้ย ตอนแรกเราจะสั่งดีไหม เพราะว่ามันยังไงอะ มันมันดูเหลือบๆอะหรือเพราะเขาถ่ายถ่ายแสงใช้แฟลชหรือเปล่าไม่รู้ คือมันดูเหลือบๆจนแบบว่านัตตี้คิดว่า เฮ้ยแบบมันออกไปทางมุกหรือเปล่า เพราะว่า บอกไว้เลยนะคะว่าคนที่ผิวสีเข้มอย่างนัตตี้อะค่ะ อย่าทาเล็บสีเนื้อมุกเด็ดขาดเพราะมันจะดูโดดมาก คือแบบ มันดูตัดกับสีผิวมากอะคือ ไม่ว่าจะสีอะไรก็แล้ว แต่ถ้าเป็นเนื้อเหลือบมุกอะขอขอบอกเลยว่าห้าขอเลือกว่าหลีกเลี่ยงดีกว่านะคะ คือเลือกเป็นเนื้อเนื้ออย่างอื่นดีกว่า ถ้าเป็นเนื้อมุกขอเลยว่าอย่าไม่เข้ากับสีผิวอย่างเราเราแน่ๆนอน อันนี้นะคะก็เป็นไม่เหลือบ เป็นคือแบบมันเป็นออกเหลือบแต่ไม่มุก เออ ก็เลยแบบ เอ้ยทาได้ละ คือแบบทาแล้วแบบมันมันสวยมากอะคือแบบ เดี๋ยวไปดูรูปใน Facebook ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูอีกทีแล้วกัน ก็คือมันมันออกเป็นแบบชมพูแชมเปญแล้วก็มี shimmer สีทองซึ่งทาแล้วดูแบบคุณหนูมาก ดูแบบมือขาวดูแบบเป็นผู้ดีมากอะคือเป็นสีนูที่สามารถทาได้เรื่อยๆ แล้วก็ ถ้าวันไหนอยากโตแต่งโทนหวานนั้นนัตตี้จะชอบทาสีนี้เพราะมันดูแบบเฮ้ยลูกคุณหนูอะแบบดูสไตล์แบบคุณหนูคุณหนูหน่อยอะเอออันเนี้ยแบบเหมาะมากๆเลยนะคะ ก็ไปลองดูแล้วกันนะคะ โอ พี ไอ อันนี้นัตตี้ซื้อมาจากร้านในอินเทอร์เน็ตนะคะ สั่งมาตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีเลย แต่ก็แต่ก็กองไว้อะคือสั่งมาทีเดียวสามขวดแต่ก็กองไว้ ค่อยๆทาทีละอันอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยถ่ายรูปให้ดูคือ เราก็ไม่ได้บ้าแบบใช้มาแล้วต้องทาเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ แนะนำเลยไปลองดูแล้วกันคุณภาพก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วสำหรับ โอ พี ไอ นะคะ ดี แพงหน่อยแต่บอกเลยได้ว่าเป็นการคุ้มค่าที่ลงทุน เพราะว่ามันอยู่ติดเป็นยี่ห้อที่อยู่บนสีเล็บอยู่บนเล็บได้นานมาก นะจ๊ะ อันต่อไปนะคะมาในส่วนของเป็นอะไรที่เป็นทำความสะอาดมันดีกว่า นั่นก็คืออันนี้เลยค่ะ Biore Makeup Remover from Eye and Lip นั่นเอง อืม ก็เป็น remover สำหรับเช็ดรอบดวงตาแล้วก็ริมฝีปากนั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้นัตตี้ไม่ได้ซื้อมาเองนะคะ ได้ มาจากของ Biore เนื่องจากว่าเขาจัดจัดกิจกรรมในเว็บของจีบันแล้วนะก็ไปร่วมสนุกกับเขามา ก็เลยแบบว่าเป็นก็เลยก็คือเลยได้รางวัลก็คือเป็นสิ่งนี้มานะคะ ก็เป็นแบบว่า เป็น remover ทั่วไปอะที่ค่ะที่เป็นสองชั้นก็คือเป็นน้ำมันกับตัวเนื้อยาก็คือเขย่าก่อนนะคะ อย่างนี้แล้วก็ถึงใช้ใส่สำลีแล้วก็โปะไว้แล้วค่อยเช็ดออกนะคะ ก็คือถามว่าชอบยังไงคือมันทำความสะอาดได้ดีแล้วแบบไม่ระคายเคืองตาคือ Eye and Lip บางยี่ห้อนัตตี้เคืองตานะคะ คือไม่ คือมันเคืองตาคนอื่นใช้ได้แต่นัตตี้ใช้ไม่ได้ก็บอกแล้วสภาพผิวใครมันไม่เหมือนกัน ก็คือบางยี่ห้อนัตตี้ใช้แล้วแบบมีเคืองตามีอันเนี้ยใช้แล้วแบบเฮ้ยไม่เคืองตา แล้วแบบรู้สึกมันแบบมันล้างมาสคาร่าได้ค่อนข้างดีเลยอะดีมากแบบรู้แล้วหายไปเลยแล้วแบบเหมือนแบบทำให้แบบช่วยแบบมีความชุ่มชื้นแบบเพราะมันมีเป็นแบบเนื้อน้ำมันแบบอยู่ด้วยแต่แบบไม่รู้สึกความเยิ้มของน้ำมันเลยนะคะ ก็คือดีมากแต่ราคารู้สึกจะเท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ก็ราคาอาจจะแพงหน่อยกว่าทั่วไปปกตินัตตี้ใช้ Maybelline ไงอันนี้ก็อาจจะแพงหน่อยแต่ถามว่าโอเคไหมคุ้มค่า อืม ก็ใช้ได้ดีเลยค่ะ แนะนำกันนะจ๊ะ อันต่อไปนะคะนั่นก็คือ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการแต่งหน้าอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ใช้แล้วแบบเฮ้ยชอบว่ะ คือแบบลุงยีซื้อตั้งนานแล้วนั่นคือสิ่งนี้เลยค่ะ ฟองน้ำ อันนี้นะคะ ราคาแค่เท่าไหร่เองแปดสิบเก้าบาทซื้อที่ EVEANDBOY เป็นฟองน้ำลงรองพื้นนั่นเอง อันนี้ขออนุญาตแกะของใหม่นะคะ จริงๆนี้ไม่ใช่ของนัตตี้ของลูกชาย คือตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอยากจะซื้อเห็นเห็นเคยเห็นเขาคิดเขาพูดกันในแบบว่าพันทงพันทิปจีบงจีบันแล้วแต่ก็ก็เฉยๆแต่แบบว่า เนื่องจากวันนั้นจะไป EVEANDBOY แล้วก็บอกว่า เอ้ย ลูกชายก็พูดขึ้นมาแบบว่า แม่บอกว่าซื้อบอกว่าอยากได้ฟองน้ำอ่ะวันนั้นไม่ได้ไปดูก็บอกเออเออเดี๋ยวซื้อให้ละกันก็เลยบอกว่าซื้อมาอันหนึ่งนั่นเองนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อืม มันจะทรงคล้ายๆ Beauty Blender แต่ Beauty Blender จะเป็นไข่กว่า ก็ อันนี้คือแบบที่มันแห้งแล้วนะคะ ถ้าแบบถ้ามันโดนชุบน้ำอันนี้คือใช้จริงๆนะ เห็นดูสภาพสิ เพิ่งใช้ตะเกียะตอนแต่งหน้าเนี่ย เย็นมากยังไม่ได้ล้างก็คือ ก็คือจะใหญ่ขึ้นหน่อยนึงนะคะ ก็เห็นความต่างเนาะ อันนี้แห้ง อันนี้เปียกนะคะ ก็ยังมีน้ำอยู่ ยังชื้นๆอยู่ก็จะเป็นทรงขนาดนี้ ก็ถามว่ามันดียังไงก็คือมันดีแบบ มันดีแบบสมค่าตัวเขาอะคือราคาแค่แปดสิบเก้าบาทแต่แบบคือไม่รู้ว่ามันจะแบบมันจะเทียบเท่า Beauty Blender มายังไม่เคยใช้ Beauty Blender คือมันแพงมาก คือแต่อันเนี้ยก็โอเคแล้ว คือใช้ลองใช้แบบว่า ใช้ยังไงอะแบบคือใช้นัตตี้เอาไปชุบน้ำนะคะให้มันพองขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ตรงตูดเนี่ยค่ะแตะรองพื้นหรือว่าเอารองพื้นแตะที่หน้าแล้วก็กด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 แทบแทบแทบลงไปที่หน้าแล้วก็ช่วงที่เป็นหัวอย่างเงี้ยก็แบบไว้แบบใต้ตาหรือไม่ต้องแบบว่ารอยสิวเล็กๆอะไรพวกนี้แล้วก็แบบเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยอย่างเงี้ยเอาคือแบบ ง่ายแล้วก็ไวใช้คู่กับรองพื้นคาทีตะกี้ลื่นแบบ ไวมากตอนเช้าแบบฟึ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 บเสร็จเวลแล้วก็อย่างหนึ่งเลยที่ดีมากเลยนั่นก็คือ แป้งที่นัตตี้ใช้อะค่ะก็คือเป็นของ Tell Me Nature Bite คือเขาสามารถใช้แบบว่าชุบน้ำได้ก็คือเอาเนี่ยไปชุบน้ำแล้วก็บิดให้หมาดแล้วก็ใช้กับแป้ง Tell Me ตัวที่นัตตี้ใช้นะคะ Nature Bite ก็คือ เนียนเนียนมากเนียนแบบเฮ้ยแบบตายแล้วเนียนแบบเนียนเวอร์คือแบบมันมันเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ากับการลงทุนอะเออไม่ต้องคุ้มค่ากับการลงทุนแบบซื้อเถอะจริงๆแบบสิบเก้าบาทซื้อเถอะแล้วคุณจะหลงรักนะจ๊ะเหมือนที่นัตตี้หลงรักมันมากคือเดี๋ยวจะคงไปตำมาอีกรู้สึกมันจะมีสีฟ้าใช่ไหมสีเหลืองแล้วก็สีชมพูคือแบบตอนแรกที่เห็นก็เฉยๆแต่แบบพอลองซื้อคือลองซื้อมาเพราะสีนะคือมันเห็นมาแบบโคตรเหลืองอะเหลืองแบบเหลืองได้ใจอะคือแบบงั้นฉันซื้อมาลองสักหน่อยพอพอซื้อมาลองแล้วเฮ้ยรักว่ะเดี๋ยวต้องกลับไปถอยหรือไม่งั้นก็เปิดอีอันนี้ของอีลูกชายไปก่อนนะจ๊ะ มาถึงชิ้นสุดท้ายท้ายที่สุดฉันเก็บไว้หลังสุดเพราะอะไรวะเพราะมันแพงที่สุดนั่นเอง <laughs> นั่นก็คือสิ่งนี้เลยค่ะ RMK Cheek Brush นั่นเองอืมเป็นแปรงปัดแก้มของยี่ห้อ RMK นะคะอืมเห็นไหมเอ่ย คือต้องบอกว่าตอนซื้อเนี่ยแบบว่าก็ก็ก็กั้นใจอยู่นะคือจริงๆอยากได้มาแบบเป็นปีแล้วแต่แบบ ไม่มีโอกาสสักทีซื้อสักทีก็เลยเอ้ยเก็บตังค์สักหน่อยลงทุนดีกว่าเนาะก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะราคาค่าตกแพงมากขึ้นราคาแล้วแต่ก่อนรู้สึกจะราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วนะคะ คือ RMK ก็จะเป็นทรงลักษณะอย่างนี้ค่ะด้ามจะสั้นด้ามจะสั้นรู้สึกด้ามจะสั้นกว่าลูนาโซนะก็คือขนนะคะเป็นขนกระรอก ที่ไม่ได้ตัดปลายก็คือใช้ปลายของขนจริงๆนั่นเอง นะจ๊ะแล้วคือพวกอย่างเงี้ยเขาจะแบบเหมือนจะมีฤดูเก็บ ด้วยนะถ้าเป็นแปรงพวกอย่างเงี้ยคืออันนี้เป็นแปรงที่ทำมือนะคะราคาเลยแพงแปรงทั่วๆไปที่เราเห็นเห็นกันซื้อในราคาถูกหลักร้อยนิดๆหรืออย่างซิกมาน่ะคือโรงงานนะจ๊ะคือเป็นทำเครื่องไม่ได้ทำมือถ้าเป็นแปรงทำมือจะค่อนข้างแพงเพราะว่าเขาต้องมีกรรมวิธีที่มันแบบหลายขั้นตอนนะคะถามว่ามันจะเหมาะมันจะเหมาะกับ มันจะเหมาะกับ blush บางประเภทนะคะคือไม่ได้เหมาะกับ blush on ทุกประเภทนะคะก็คือ มันจะค่อนข้างเหมาะกับ blush on ที่เป็น pigment สีค่อนข้างแน่นนั่นก็คือเป็นพวก Illamasqua หรือว่าอย่าง NARS ที่ pigment สีแน่นมากคือถ้าคุณปัดไม่ดีจะเป็นเกิดอาการกระจุกอยู่ตรงแก้มแล้วเป็นแก้มเป็นตุดลิงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าจะเหมาะมากเพราะว่าคือเนื้อเขา ขนเขาค่อนข้างกระจายแบบกระจายกระจายแบบ กระจายแบบได้ค่อนข้างดีอ่ะคือ แต่ข้อเสียของมันเลยนะคะก็คือมันกระจายสีได้ค่อนข้างดีแต่มันไม่ค่อยเหมาะกับ blush on ที่เป็นประเภทแบบว่า blush on ทั่วๆไปอย่างพวก MAC Bobbi Brown หรือว่า Majolica หรืออะไรพวกเนี้ยที่แบบเป็น blush on สีทั่วๆไปที่ pigment ไม่ค่อยแน่นก็คืออันเนี้ยแบบจะไม่ค่อยจิกสีคือด้วยความที่เขาเป็นขนกระรอกขนกระรอกจะไม่ค่อยจิกจิกสีมากเท่าไหร่แต่ได้ความบางเบาแล้วค่อนข้างดีดตัวซึ่งต่างกับขนแพะที่ทั่วไปที่เราเคยใช้อย่างของ MAC ก็คือเป็นขนแพะคือมันจะค่อนข้างจิกสีได้ค่อนข้างดีแต่ไม่แต่ไม่แบบไม่ค่อยดีดตัวมันจะได้การปกปิดที่ค่อนข้างดีมากกว่าก็คือ มันก็เลยจะต่างกันก็คือประมาณแบบคุณก็เลือกเอาละกันว่าคุณอยากได้แบบไหนแต่แต่มันก็ถามว่ามันก็ใช้ได้กับ blush ทุกยี่ห้อแหละแต่คือถ้าคุณใช้ blush ที่มันสีอ่อนๆมาก pigment ไม่ค่อยแน่นคุณอาจจะต้องปัดหลายทีหน่อยแล้วก็ เราค่อยวนๆมากหน่อยแต่แบบคือวนมากได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าขนเขานิ่มมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ดีก็คืออันนี้ถ้าคุณชอบใช้ blush on ที่เป็นเป็นชิมมง shimmer อะไรเยอะๆอะค่ะอันเนี้ยจะกระจายได้ค่อนข้างดีคือถ้าใช้เป็นพวก blush on ประเภทที่เป็นขนแพะมันจะเป็นกระจุกแล้วมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเกินอันเนี้ยจะแบบกระจายแบบ กระจายได้ค่อนข้างดีปัดปัดไฮไลท์ก็ได้นะคือปัดไฮไลท์ได้ค่อนข้างได้โคตรสวยอะบอกเคยเอาไปปัดไฮไลท์แล้วโคตรสวยอะคือแบบมันกระจายก็ได้ค่อนข้างดีแบบสวยไม่เป็นกระจุกเลยจริงๆนะคะแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของที่ ไอ เอ็ม เค ลืมบอกเลยนั่นก็คือเป็นซองมีเขามีซองแปรงเก็บมาให้ด้วยนะคะก็คือ เป็นขนาดพอดีเลยแล้วด้ามก็ไม่ได้ใหญ่เล็กพกพาง่ายด้วยสามารถใส่กระเป๋าไปได้แต่แนะนำว่าถ้าคุณใช้อยากรักษาแปรงที่เราเสียตังค์ซื้อมาโคตรแพงเลยเนี่ยกรุณาเก็บแปรงแยกกันนะคะคือกระเป๋าเครื่องสำอางเนี่ย อืมอย่างใบเนี้ยไม่สมควรที่จะเอาแปรงเก็บไปรวมกันกับเครื่องสำอางนะคะเพราะว่ามันจะเครื่องสำอางมันมีใช่ไหมแล้วมันก็บอกมันก็บอกคุกๆไปอ่ะแล้ว มันจะไปทับขนแปรงเราแล้วขนแปรงเสียทรงได้ถึงต่อให้คุณใส่อันเนี้ยมันก็ไม่ช่วยขนแปรงคุณจะเสียทรงได้แนะนำว่าให้ใส่เป็นกระเป๋าถุงหรือถุงซิปล็อกอะไรแยกต่างหากอีกทีนะคะคือกระเป๋าเครื่องสำอางใบหนึ่งกระเป๋าเก็บใส่แปรงอีกใบหนึ่งนะจ๊ะอาจจะดูแบบเฮ้ยเรื่องเยอะว่ะนัตตี้คือแบบว่าแต่ในเมื่อเราเสียตังค์ซื้อมาแพงแล้วเราก็กรุณาถนอมเขาหน่อยนะคะโอเคพูดมากเลยอะกับ อาร์ เอ็ม เค ต่อมันคุ้มจริง ก็หมดแล้วนะคะกับสำหรับ My Favorite ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันสิบสาม เยอะมากๆคือต้องสิบชิ้นอะจริงๆตอนแรกมีเยอะกว่านี้นะเว้ยแต่ขอตัดออกเพราะว่า เกินสิบชิ้นฉันรู้สึกว่ามันเยอะไปคือบางอันแบบว่าไม่ต้องติดเป็น My Favorite ก็ได้มั้งเออโอเคนะก็ ก็ย้ำกันเตือนกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่สนใจกรุณาไปลองเล่นดูก่อนไปลองเทสหรือหาข้อมูลดูก่อนนะคะว่า เฮ้ยอันนี้จะเหมาะกับฉันไหมจะตอบโจทย์ฉันได้หรือเปล่ามันจะสีตรงสีผิวเป๊ะกับฉันหรือเปล่าคือคุณอาจจะดูบางคนแบบคิดว่าอ๋อเฮ้ยนัตตี้แกสีผิวเดียวกับฉันแน่ๆเลยแต่แบบว่าแล้วก็ไปซื้อตามช่วยกรุณาไปลองก่อนนะคือฉันมีเลนส์ให้คือมีเฉดสีที่ใกล้เคียงอย่างรองพื้นเนี่ยฉันใช้ประมาณสามสิบถ้าคุณคิดว่าเอ้ยฉันน่ะคงสีผิวกับนัตตี้ไปลองสามสิบเลยอาจจะพลาดก็ได้กรุณาไปลองดูก่อนนะเขามี tester ให้ลองก็กรุณาลองดูก่อนว่าจริงๆแล้วมันตรงกับสีผิวตัวเองมันตอบโจทย์คุณได้หรือเปล่าก็ค่อยซื้อนะจ๊ะอย่าสิ้นสติแบบว่าเฮ้ยนัตตี้บอกว่าดีฉันก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะก็ลองเล่นดูก่อนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมีให้ลองเล่นเยอะมากอย่างปงอย่างแปรงเนี่ยที่เคาน์เตอร์มีไปลองปัดดูก่อนว่าแกชอบหรือเปล่านะจ๊ะก็วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ร้อนมากร้อนแบบโคตรร้อนอะคือต้องเปิดพัดลมจ่ออย่างนี้แล้ว เมย์ไม่ไหวแล้วเมย์ร้อนมาก
Eeny meeny miny money mo 나는 네가 아니면은 안 되고 다른 사람은 내 눈에 들어오지도 않아. Just on you L.